คุณคงสงสัยใช่ไหมครับว่าทำไมผมถึงเทไวน์แดงให้คุณดู ไวน์แดงเนี่ยมันมีสารสกัดที่ชื่อว่า เรสเวอราทรอล อยู่ข้างในฮะ แต่ว่ามันจะต้องกินเป็นปริมาณมหาศาลมากเลยฮะ โดยที่คนปกติเนี่ยจะไม่สามารถที่จะทานไวน์แดงได้เยอะมากพอเพื่อที่จะให้ได้สารสกัดมาได้ และนี่คือสินค้าที่ผมมาแนะนำก็คือ เรสเวอราทรอล สกัดตัวนี้นั่นเองนะครับ เรสเวอราทรอล สกัดจาก Mulberry นะครับ ซึ่งมันมีคุณสมบัติในการชะลอความแก่ย้อนวัย ลดความเสี่ยงต่อโรคหัวใจและหลอดเลือด ป้องกันโรคอัลไซเมอร์ กระตุ้นให้เซลล์มะเร็งถูกกำจัด และบำรุงไต สารเรสเวอราทรอลเนี่ยจะไปกระตุ้นการทำงานของยีน เอส ไอ อาร์ ที วัน ถ้าเกิดว่าใครไม่เชื่อนะครับ คุณสามารถที่จะ Google เข้าไปดูงานวิจัยได้เลยฮะว่าสารเรสเวอราทรอลมันเป็นสารที่ใช้สำหรับชะลอวัยจริงๆนะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะฮะว่าภายในของมันเนี่ยหน้าตาหลังจากที่ผมแกะแคปซูลออกมาเนี่ยหน้าตาของมันเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปชมกันใกล้ๆเลยครับ อันนี้นะก็คือแคปซูลของมัน และผมก็ทำการหยิบมาเพื่อที่จะแกะให้ทุกคนดูข้างในเลยว่าสารสกัด เจ้าตัว เรสเวอราทรอล เนี่ยมันมีหน้าตาลักษณะเป็นอย่างไร นะก็จะเป็นผงๆแบบนี้นะ เพราะว่าเขาสกัดเอาไว้แล้ว นี่เลย อันนี้ก็คือหน้าตาของมัน ซึ่งถ้าเกิดว่าใครสนใจผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะ สามารถที่จะแอดไลน์เข้ามาคุยกับแอดมินแจ็คกี้ได้เลย ผมคือแอดมินแจ็คกี้ซึ่งมารับหน้าที่ในการนำเสนอสินค้า และก็มีดีเจมุกกี้ก็จะทำหน้าที่เป็นคนดูแลขับวันเสาร์ของคนเหงาๆนะครับ ซึ่งเราแบ่งหน้าที่กันแล้วเดี๋ยวมาติดตามกันฮะว่าเราจะมีสินค้าอะไรมานำเสนอให้คุณผู้ชมอีก สวัสดีครับ